สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ก็ เอา นก ของอาจารย์นี่มาขึ้นนะครับ หมานะครับบันหุ่น ดินบอมบอมอยู่หุ่น สวนบรุนครับ เสียงกลางแก้ครับคุณคนแตกสะเลย หมาเด้อครับบันอาจารย์ นะครับ หมานะครับเสาร์นี้ครับ นกต่ออาจารย์นี่ครับ ครับ คนแตกสะเลยครับ หมาแตะเสาเลยครับ เฉลยก็เสียงกลางแก่ครับอาจารย์ จะขันจะกุกครับขึ้นในข้าวเดียวครับ ขึ้นข้าวเดียวก็ ขันโยนก็เขามาก็คู่กันกระโดดเหยียบเลยครับ ครับอาจารย์ เดี๋ยวลงไว้บ้างครับ มาแล้วครับมาแต่เช้าได้ครับ เนี่ย ก็เพิ่งมาอยู่ผมขึ้นเขาพเนียดที่สองเทื่อครับอาจารย์ มานะครับ โอ้ตัวหูแน่นอนครับห้องอุกเลยครับ โอ้ งามอยู่เลยครับอาจารย์ ตัวใหญ่อยู่ครับ งามอยู่ นะครับ นกต่อครับ บ่ทันได้ตั้งชื่อครับอาจารย์ นกกะ ของอาจารย์นี่อุดรนะครับ หมานนะครับ มาอยู่ผมเขาพะเนียดสองเทียหมานเลยครับ หมานเด้ออาจารย์นี่เอ้ยหมานนะครับ เดี๋ยวเอาเฉลยออกมาให้เบิ่งครับ อาจารย์นี่ครับ มุกพะเนียดอาจารย์นี่หมานเด้อครับ นี่ครับหมานแตะเสาครับมื้อเนี่ย มาอยู่ผมขึ้นพะเนียดสองเที่ยครับ ได้แล้วครับอาจารย์ นี่ครับ อาจารย์ ต้นตูของเพิ่น ก็งามอยู่ครับ ข้ามแดงดีอยู่ครับ เอามานะครับ อาจารย์นี่เอ้ย เอา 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 เออ ครับน้องต่อ ครับมาแล้วครับเช้านี้ครับผม